สวัสดีครับ ได้ยินข่าวว่าไม่สบายเหรอ หวัดลงคอใช่ไหม
หวัดลงคอ
หวัดลงคอที่หายเพิ่งหายอาทิตย์หนึ่งมันจะคันคันคอแล้วก็ไอหน่อย
เปิดวงยังจะหายไหม
หายมันหายอยู่หวัดมันเป็นไม่นาน สักอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วเราต้องดูแล ซื้อยาคลินิกมากิน
ไปตำยากัน
เขาจะให้ยาแก้อักเสบมันจะคอแล้วก็
บ่ฮู้ว่าจะขึ้นถึงขี้บ่ฮู้ก็ได้บ่ฮู้ว่าจะขึ้นแต่ขี้ได้บ่ต่อเลยบ่ได้บ่ได้
ว่าแม่พร้อมเปลี่ยนสุดถึงคอนเสิร์ตได้เนาะ แต่ว่าบ่สวงกันเลย
หน้าคือ
โอ๊ยเมื่อนี้เราแต่งหนามาบอไทยแล้วดอก เมื่อเราว่าแต่งจังได
ได้เสื้อไหมแล้วบ่แม่
มอบ
แต่ว่าบ่แม่นแดนเซอร์ต่อต่อยก่อยเนาะ ใครมันแดนเซอร์
เขาเป็นเด็กน้อย นั่น
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วสวดๆให้พระเอกมาเร็ว
เอา เดี๋ยวพระเป็นท่องมาเนี่ย เออ
แม่นอยู่บอกพระเป็นทอง
มันก็กลับมาคือแท้ คือเป็นโต
โมแมนพระเป็นทองพระเป็นโต
ครับ เอาเรื่องใจวัดไป ยายลุงกับเพิ่นพี่ฝ่ายไปนะเพราะเพิ่นมา10 คนไปเพิ่นนั่ง
นักข่าว
เริ่มได้วัดอันแรกไอ้วัดนั่งอย่างไหวพร
ชิดในชิดใน
น่ายังไร เป็นยังไงมัน
เขามาก่อน
พ่อยพ่อจะไปเสิร์ฟน้ำเลยเด้อ พ่อยครับ
อยากแกเจ็บคอ
อันนี้อันนั้นท้ากันเนาะ
กินนี้อย่างไรมัน
โอ้ยเราแต่งหนามากวะ
ไม่เอาร้อน
ไม่ร้อน
ทุกคนเงียบๆเด้อเพิ่นมาฮอดแล้วเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นประมาณนั่งให้เรียบร้อย
เอาขึ้นนิ่งครับเถอะ
นี่แต่ผมไปป่วย
เออ เป็นโควิด
นี่อยู่
ต้องอสม
ช่อง11ก็มี ช่อง11 สสม
ตลกกันบ่
มือกับสั้นว่าสั่น
ตลกกันบ่
รอครับพี่วัด รอคือจังอันไล่ยศเชิงเสียเลย
ขอประทานให้ครับ
คิดว่าเป็นนกยูง
แมวครับ
คือกันกับคนเหมือนกันเลยเนี่ย
พอครับลูก
ไม่คือดีเลย
พระเป็นท่อมีลูกเสือพระเป็นแก้วก็มีอีกคนหนึ่งลูกหลง พระเป็นโต หลงเอามาเครื่องเดียว หลงเอามาเครื่องเดียว
ฝากติดตามด้วย
มือเดียวมันไม่เสีย
อ้าว นักข่าวมาสัมผัสคุณแม่ลูกแม่นบอก นักข่าวมาสัมภาษณ์ อุ้ยคลายอ่อนเลยบ่แม่
ค่ายแท้
หมอลำมึงมีเสื้อผ้าหลายเนาะมีแต่ผู้ใส่เสื้อคนละสองตัวสองตัว
เออ
หลายเวลา แล้วจังได
ติดซ้ำกันเป็นวันเป็น เศร้าเศร้าอยู่กับสิบเลย
มานะบ้าน
หายถ้ากินยานะ ถ้ากินยาก็ต้องหาย
หายบอก
นี่เป็นมาประมาณอาทิตย์นึงวันลงคอนี่เพิ่งเศร้ามือนี่แหละ
อาทิตย์หนึ่ง
เสียง
มานะอาทิตย์หนึ่ง
อย่าไปย่านด้วยการกินยามันง่วงปล่อยมันง่วง
อาทิตย์หนึ่งก็
กินยาให้มันง่วงให้ดี
ว่าเนี่ย
ขี้คาน
ที่ ห้องประชุมนะครับผมมาอัดรายการนะครับ เป็นวัด
ไป ต้องเก็บโทรศัพท์นะครับ
สิมาหมดเดียวคุณนี่สิไปเอา มามา
คุณละปอง
แต่วันคนเก็บเนี่ย
เอาสักหน่อยเหลือฝาดเนาะ
แม่นบ่
มันก็ต้องจืด
ทอดไก่นะ
งามกว่าครับ
หาแล้วหาแล้ว
ผมบอกยังไทยสิ
แท่นกล้องไป
กับจักสิว่าผู้ใดงามล่ะบัดนี้คันสิว่าผู้หนึงผู้หนึงก็สิเขียดแล้วมันต้องตอบ ผู้ให้ได้คอยผู้เดียวนี่ล่ะ
ให้พี่วัดตัดสินดิ
เออ
พี่วัดตัดสิน
ยืดไป
ต้องให้พี่วัดตัดสิน
ช่วยทั้งสองผู้ให้ได้คอยนี่นะ
ดังคือพุงดีแท้
อยู่เป็น ช่วยทั้งสองผู้ให้ได้ยินดี
นี่แหละครับพี่น้อง เข้ากลุ่มปิดได้นะครับ
<laughs>
กะจิพยายาม เอายังมันทั้งหลังไว้บ่ เอาอีก
มันบ่มีผู้ใดเห็นดอกแม่อยู่ข้างหลังพุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่กลมกลืนเลยบัดนี้
นัดกันใส่
สวัสดีครับ
มาน้ำขาวพอ เอาลงเรือมาน้ำขาว
มาแล้วนะครับ
ทีมงานมาเสิร์ฟน้ำเขาจังซั่น
ทีมงาน
เมื่อไหร่ได้แขกมาเสิร์ฟน้ำ
มันคืออันนั้นแทนเขาเอิ้นว่าหยัง
อัน
อันจนจบม.6
อีฟแหม
เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
มาขายแบรนด์อีฟบ่จ้า อีฟส้ม
แนะแนว
แบรนด์ไม่แย่นะ
ก็คือว่าแนะแนว
แบรนด์อีฟ ค่าของร้านแน่ๆของเลี่ยง อันนี้ชื่อแบรนด์อีฟ KIO ค่ะ
เอาทั้งหมดทำความเคารพหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ฝึกซ้อมแล้วก็ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็
สวัสดีครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
น้องๆทีมงานแดนเซอร์บุคลากรผู้มีส่วนสำคัญกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง